และในฐานนี้ถึงเวลาที่ชาวแคมป์จะงัดเอาของที่เตรียมกันมา เอามาผัด เอามาสับ เอามายำ แล้วก็เอาไปทิ้ง เฮ้ย เอาไปกินสิครับ รับรองว่าอร่อยนะเธอ
และตอนนี้นะฮะก็มาถึงฐานอาหารหน้าหมูของเราแล้วเรียบร้อยนะครับกับ
หน้าหมู
แน่นอนวันนี้พวกเขาเตรียมเสบียงมา
ครับผม
แต่ละอย่างซึ่งแต่ละอย่างก็จะมีสีเป็น character ของตัวเอง
อ่า
และที่สำคัญ
อ่า
คือจะต้องทำเมนูอาหารที่จะต้องแบบต้องขึ้นเหลาได้อะขึ้นภัตตาคารได้เลยอะต้องให้ดูดีเลยอะ
หลังจากที่รู้แล้วว่าต้องเอาของที่มีอยู่มาทำอาหาร แต่ละคนก็ปรึกษาหาเรื่อง เฮ้ย ปรึกษาหารือว่าจะเอายังไงดีวะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ก็ต้องทำให้มันดูดี มีชาติตระกูลสูงส่ง พร้อมส่งขึ้นภัตตาคารให้ได้ก็แล้วกัน แต่ถ้ามันทำไม่ได้ เดี๋ยวผมส่งขึ้นเมรุให้ละกัน <laughs> เอาไหมอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเอากล้วยไปล้างก่อน
ต้มน้ำต้มน้ำ
ไม่ต้องล้าง มันอยู่ในเปลือก
ซ้อนนะนี่ทำซ้อนนะ
ทำยำนี่ทำยำทำยำ
ยำอะไรวะ
ยำกล้วย
ยำกล้วย
เออยำรวมมิตรกล้วย
ทำอะไรอยู่ครับ
ทำน้ำครับ
น้
น้ำเชื่อม
เฮ้ยดูสีน่ากินนะเนี่ย
พี่ระดับผม
แต่กินได้หรือเปล่าต้องว่ากันอีกที
แม่หัวหน้าแคมป์จะดูถูกกันไปหรือเปล่า ไอ้ที่เห็นเนี่ย กินได้ ไม่ถึงตายหรอก ก็แค่เข้าโรงพยาบาลให้หมอล้างท้องแค่นั้นเอง เนอะจิ๊บจิ๊บ
อันนี้คือยำรวมครับ ตอนที่ผมไปอยู่อิตาลีเนี่ยเขาเรียกอาหารแบบสไตล์อิตาเลียน คือซอสไปราดพาสต้า
รอเอาปลาใต้นะ
ปลาปลาพาสต้า
อันนี้อันนี้เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้เราจะทิ้งไว้ ทิ้งไว้แล้วอันนี้เราจะกิน และอันนี้ส่วนนี้เป็นเป็นเป็นส่วนกรอบลองกรอบ
ที่กินได้
ได้กินได้
กินพี่อ้นทำอะไรอ่ะ
ทำกล้วยปิ้งครับ
กล้วยปิ้ง
พี่พี่วินมะเขือม่วงนี่เขากินสุกหรือดิบ
เฮ้ยกินได้หมด ไม่ได้จริง
เอาชิม
คือการ test เนี่ยแซ่บ
แม่อีตาคนนี้เนี่ย กินมะเขือม่วงชิ้นเดียวก็บอกว่าแซบถ้ายัดเข้าไปทั้งอันละโอ้โหยรับรองแซบแน่แน่
เฮ้ยเป็นรูปร่างแล้วเป็นรูปร่างแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรครับเนี่ย
ครับผมทำซอสอยู่ครับ
ซอสทำกินกับอะไรครับ
ซอสทำมาราดเอ่อกล้วยปิ้งครับพี่
ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
ส่วนผสมฮะมะเขือเทศน้ำตาลน้ำ
ทำบ่อย
ด้วยใช่
อ๋อจริงเหรอนี่ทำบ่อยจริงเหรอ
บ่อยแน่นอน
โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว อันนี้เขาจะเอาเป็นน้ำราดซอสราดของเขาแต่มันหน้าตามันก็ดูดีนะ
เออ เฮ้ย ดูดีจริง ๆ ด้วย ทั้งสีสันการจัดวาง อุบะ เห็นแล้วเนี่ย อยากจะขอเบิ้ลจริง ๆ เลย
อ่าถามอ่าถามถึง concept การจัดจานดีกว่าว่ามีแนวความคิดมาจากอ่าประเทศไหนหรือว่าจากอ่าจากร้านอาหารไหนหรือเปล่าครับผม
มีร้านฝรั่งเศสครับ ชื่อว่าซุยเบาๆครับ
ซุยเบา
ประเทศฝรั่งเศสมันพูดจากันแบบนี้เหรอ
ๆเออซุยเบา
เรียกว่าไม่ได้หากินง่ายๆนะอาหารอย่างเงี้ยครับเพราะว่าไม่มีใครก็ทำกัน
หลังจากที่แต่งหน้าศพให้แต่งหน้าอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่หัวหน้าแคมป์ของเราจะได้ชิมของดีราคาถูก ที่ตอนกินอาจจะหวานปาก แต่อาจจะใช้เวลาไม่มาก เวลาไหลออกมาทาง
สรุปพี่ต้องอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ต้องกินไหม
กินครับ
พี่ต้องอยู่พี่ต้องกินแล้วพี่ต้องตายไหมเมนูของดีเจ SeedSeven ชาวแคมป์ของเราคืออะไร
จะตั้งว่าอะไรสำหรับเมนูนี้
เป็นเมนูการผสมผสานนะครับเป็นอาหารฝรั่งเศสตั้งชื่อว่าซุยเลอเบลอครับ
แล้วกินแล้วจะเบลอหรือเปล่าก็ไม่รู้
ยำนี่มีวัตถุดิบอะไรบ้าง
ยำเนี่ยมีมะเขือม่วงบรอกโคลี่มีพริกมีแครอทมีกุ้งมีกล้วย
ครับหมดเลยอันนี้อันนี้
กล้วยปิ้ง
ทำไมคุณถึงเรียกว่าปิ้งฮะในเมื่อคุณลงไปย่างในกระทะ
นั่นแหละแถวบ้านผมก็เรียกว่าปิ้งพี่
โอ้ นี่คือที่ผมทำมาทุกอย่างเลยคือนึกถึงสุขภาพของพี่มันมีทั้งของคาวของหวานอะไรเงี้ยมีผลไม้ด้วยวิตามินวิตามินคือตักอย่างตักคำเดียวได้ทุกอย่างเลย
ที่สำคัญช่วยในการขับถ่ายด้วย
ใช่ครับผมเลือกจากอะไรที่มันเหมาะกับการยำดีกว่า
ลองดูครับเป็นไงครับเจเด
ยำมัน
ไม่กูไม่กินได้ไหมอ่ะอธิบายรสชาติ
ไม่สุกเลย กุ้งยังไม่สุกเลยครับ ไอใบนี้มันอยู่ในส่วน
พี่ยอดอร่อยไหม ยัง
อร่อย
เร็วอ่ะ
หลังจากที่หัวหน้าแคมป์ของเราได้ลอง test อาหารดูแล้ว แล้วก็อ้วกออกมาอย่างรวดเร็ว เรามาดูชาวแคมป์กันบ้างดีกว่า ว่าจะมีใครที่สามารถอมเมนูนี้ไว้ได้นานที่สุด แต่ไม่มีรางวัลให้นะครับ มีแต่ยาธาตุให้ <laughs> เอาไหมอะ
โอ้ครับ
บอกแล้ว
ไม่ต้องกลับหน้าผมไปต่อไป
ไปแล้วดึงม้าต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ใครต้มกุ้ง
โอ๊ตโอ๊ต อันนี้
มันสุกหรือมันคาว มันคาว
มันขุกมันขุกกับซาว
อันนี้มีอะไรบ้าง
มันปนกัน
อ๋อเป็นอาหารสุขภาพ เออ มา
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะมา มารับ อร่อย
อร่อยไหม
อ่ะเป็นไงรสชาติมันเป็นไง
ไม่สุกอ่ะ
น้องเป็นผู้โชคดีที่โดนของหนักสุดเลย
ใครทำวะ
แม่หลังจากที่อร่อยอร่อยกับยำกันไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาที่ของหวานล้างปากกันบ้าง เอาเชิญชิมเธอโอ้ย
แต่มันโอเคมันกินได้มันกินได้ อ้าว
เห็นไหมหน้าตาแย่ดีที่สุดเลย
ตั้งแต่ที่เราเคยทำรายการมา
ครับ
ของเรานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวเดียวอันเดียวกบปลาไหลหรือว่าเป็น
สารพัดอาหาร
สารพัดอาหาร
ขอบอกได้เลยว่า เมนูนี้
ในรสชาติห่วยแตก
เอ้าทั้งหมดแถวตั้ง
หน้าเดิน ไปเลย
ไป
ทำอาหารได้แย่มาก
อิ่มอร่อยกันไปกับเมนูที่ต้องประกาศให้รับรู้กันทั่วหน้าว่าห่วยสุดขั้วจริงๆ <laughs> เดี๋ยวช่วงหน้าไปรอย่อยของเสียกับโชว์หน้าไฟกันดีกว่าครับไม่ไหวจะลาดแล้วอะ
เลือกผมเลือกผมควิกรสต้มยำมันกุ้งควิก